สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ H T Fram หรือศรีราชาฟาร์มไก่บ้าน นะครับ วันนี้ผมจะพามานำเสนอ ในหัวข้อเรื่อง การอนุบาลลูกไก่นะครับ อนุบาลลูกไก่อย่างไรให้มีอัตราการรอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การอนุบาลลูกไก่ มีปัจจัยหลัก ที่สำคัญสำคัญอยู่เพียงแค่สี่ข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อแรก ลมนะครับ ลมเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้ลูกไก่ป่วยได้ เพราะ ถ้าการสร้างเล้าไก่ ที่มีลมโกรกก็จะทำให้ลูกไก่มีอาการ ปีกตก เสื่องซึมไม่กินอาหาร ในที่สุดก็จะตายไปนะครับ ปัจจัยที่สอง ฝนหรือละอองฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการอนุบาลลูกไก่เหมือนกัน ลูกไก่ที่โดนฝนหรือโดนละอองฝนในช่วงอนุบาลที่อายุ ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีอาการเช่นเดียวกันกับ ไก่ที่โดนลมโกรกบ่อยๆนะครับ ปัจจัยที่สาม ขี้ของไก่เองนะครับ การอนุบาลลูกไก่จึงมีความจำเป็นจะต้องเก็บขี้ ในเล้าหรือในคอกลูกไก่อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นะครับ เพราะขี้ของไก่ก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และก็ขี้ไก่อาจจะ ทำให้เกิดแก๊ส ซึ่งลักษณะของเล้า ลูกไก่ จะเป็นเล้าแบบปิด เพราะฉะนั้นจะมีการระบายลมหรืออากาศเพียงแค่เล็กน้อย ถ้ามีขี้จำนวนเยอะก็จะทำให้เกิดแก๊สทำให้ลูกไก่ ป่วย เป็น ไก่ หน้าบวม ตาบวม และก็ไม่กินอาหารก็จะตายไปเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ปัจจัยที่สาม แสงสว่างหรือ การให้ความอบอุ่นนะครับ ก็ยังมีความจำเป็นสำหรับการอนุบาลลูกไก่เช่นกัน เพราะในเวลากลางคืน อาจจะมีอากาศหนาว ซึ่งถ้าเราไม่ให้แสงสว่างหรือความอบอุ่น ก็ทำให้ลูกไก่หนาว และก็จับตัวกันเป็นกลุ่มก้อน มีการทับกัน ลูกไก่ที่ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว ก็อาจจะ เกิดอาการตายได้นะครับ นี่คือปัจจัยหลักที่สำคัญของการอนุบาลลูกไก่อายุหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาท่านเข้าไปดูลักษณะของเล้าหรือคอก ไก่อนุบาลภายในเล้าครับ ครับ อันนี้เป็นลักษณะของเล้า หรือคอกของลูกไก่ แรกเกิดจนอายุ ถึง หนึ่งสัปดาห์นะครับ จะเห็นเห็นว่า ลักษณะของการทำเล้า จะใช้ผ้าใบนะครับผ้าใบปิดด้านข้าง ไม่ให้มีช่องที่จะทำให้ลมเข้าได้ ฝนเข้าได้นะครับ และก็สำหรับในตัวเล้าเอง ก็จะมีการกั้นเป็นล็อก นะครับล็อกหนึ่งขนาดเมตรห้าสิบคูณสองเมตร สามารถเลี้ยงลูกไก่ได้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตัว นะครับ สำหรับพื้นนะครับสำหรับพื้นของเล้าไก่ ก็อาจจะมีความจำเป็นในการใช้แกลบโรยบางๆหรือถ้าท่านใดไม่สามารถหาแกลบได้ก็ ไม่จำเป็นต้องโรยก็ได้แต่ถ้าโรยก็จะดีกว่าเพราะแกลบจะเป็นตัว ให้ความอบอุ่นกับลูกไก่ได้นะครับ ครับอันนี้เป็นเล้าลูกไก่อายุหนึ่งสัปดาห์เราจะไว้ในคอกนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ พาท่านไปดู ไก่อายุ สองสัปดาห์นะครับ ครับ อันนี้เป็นเล้าของลูกไก่อายุสองสัปดาห์นะครับ เกษตรกรทุกท่านจะเห็นว่า ลักษณะของเล้า ลูกไก่อายุสองสัปดาห์นะครับ จะทำในรูปแบบเดียวกันเหมือนกันกับลูกไก่อายุหนึ่งสัปดาห์เพราะลูกไก่อายุหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ เราไม่สามารถ เอามาเลี้ยงรวมกันเป็นจำนวนมากได้ก็จะมีการกั้นเป็นล็อกๆเพื่อป้องกันการ ทับถมหรือสุมกันในเวลากลางคืนจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ในเรื่องของไฟแสงสว่างนะครับ หนึ่งล็อกเราก็จะใช้ไฟร้อยวัตต์ สองดวงด้วยกันนะครับ ลักษณะของไฟนะครับโคมไฟเราทำเองทำง่ายๆนะครับใช้กระมังสังกะสีนะครับ เอามาดัดแปลงแล้วก็ทำเป็น ตัวกระจายความร้อนหรือกระจายแสงสว่างนะครับแสงสว่างเพื่อให้ความอบอุ่นกับลูกไก่นะครับ จะเห็นว่า ราวสองสัปดาห์ก็จะเป็นลักษณะรูปแบบเดียวกันกับหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากเราอนุบาลไก่ในเล้านี้ ได้ครบหนึ่งสัปดาห์หรืออายุของไก่ คือสองสัปดาห์แล้วเราก็จะย้ายเข้าไปในเล้าที่สาม ต่อไปนะครับ ครับ อันนี้เป็นเล้าของลูกไก่อายุสามสัปดาห์นะครับจะเห็นว่าลูกไก่เราโตเร็วมากนะครับ อายุสามสัปดาห์นะครับ ลักษณะของเล้าก็เป็นแบบเดียวกันนะครับจะมีใช้ผ้าใบปิดด้านข้างแล้วก็มี ด้านบนเว้นไว้นิดนึงเพื่อให้ลม ถ่ายผ่านได้นิดนิดหน่อยนะครับครับแล้วก็ลูกไก่อายุสามสัปดาห์ ไม่มีความจำเป็นจะต้องกั้นล็อกเราจะปล่อยรวมเป็นเล้าใหญ่เลยนะครับซึ่งของเราก็ เล้าขนาดนี้ก็บรรจุลูกไก่ได้ถึง สองพันตัวนะครับ สองพันตัวนะครับ แล้วก็ไฟแสงสว่างนะครับไฟแสงสว่างหรือการให้ ความอบอุ่นของลูกไก่ ก็จะ ไม่มีความจำเป็น มากเท่ากับไก่อายุหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับเราอาจจะใช้เปิดให้บ้างในเวลากลางคืนนะครับจะเห็นว่า เล้าของการอนุบาลลูกไก่ของเราจะทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆประหยัดต้นทุนไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะเกษตรกรก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เล้าสุดท้ายนะครับ เล้าลูกไก่อายุสี่สัปดาห์หรืออายุหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับ เล้าลูกไก่อายุสี่สัปดาห์หรืออายุหนึ่งเดือนก็จะเป็นเล้ารูปแบบเดียวกันกับ ไก่อายุสามสัปดาห์นะครับด้านข้างก็จะปิดนะครับปิดด้วยผ้าใบเหมือนกันเพื่อกันลมกันฝน นะครับ แล้วก็จะมีด้านบนมีช่องนิดหน่อยเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้นะครับ ในเรื่องของไฟก็เหมือนกันนะครับไฟแสงสว่างหรือการให้ความอบอุ่นก็ เราอาจจะเปิดให้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับกลางวันก็จะไม่มีความจำเป็นนะครับกลางวันก็ไม่มีความจำเป็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการอนุบาลหรือการทำเล้าอนุบาลลูกไก่อายุหนึ่งเดือนนะครับ จะเห็นว่า ไก่ของ H T Farm จะแบ่งเป็น สี่ สี่เล้าด้วยกันนะครับก็คือเล้าไก่ อนุบาลอายุหนึ่งสัปดาห์เล้าไก่อนุบาลอายุสองสัปดาห์ เล้าไก่อนุบาลอายุสามสัปดาห์แล้วก็เล้าไก่อนุบาลอายุสี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะครับซึ่งการอนุบาลลูกไก่เราจะอนุบาล เพียงแค่หนึ่งเดือนหลังจากนั้นเราก็จะเข้า เล้าไก่ขุนหรือคอกไก่ขุนต่อไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทำไมเราจะต้องแบ่งเป็นหนึ่งสัปดาห์ทุกๆหนึ่งสัปดาห์ก็ด้วยเหตุผลที่ให้ตั้งแต่ต้นนะครับ เล้าไก่ที่เราทำขึ้นมาหนึ่งปัจจัยแรกที่มีผลกับการตายของลูกไก่มากที่สุดก็คือลมนะครับ ลมก็ใช้ผ้าใบตัวปิดนะครับ ฝนก็ผ้าใบที่เรากันด้านข้างก็สามารถกันละอองฝนได้นะครับกันละอองฝนได้นะครับ สามก็คือการเก็บขี้ไก่นี่คือเหตุผลที่เราแบ่งเล้าไก่เป็นหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์และก็สี่สัปดาห์เพราะว่าทุกๆหนึ่งสัปดาห์เราจะมีการเคลื่อนย้ายไก่จากเล้าหนึ่งไปเล้าสอง ซึ่งในขณะที่เราเคลื่อนย้ายไก่นี้ เราก็จะทำการเก็บขี้ไก่ ออก ทุกครั้งนะครับเก็บขี้ไก่ออกทุกครั้ง ถ้าเกษตรกรท่านใด มียาฆ่าเชื้อก็สามารถฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบางๆเพื่อฆ่าเชื้อไปด้วยได้ยิ่งดีนะครับของ เอส ที เองก็มีฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกครั้งที่มีการย้ายไก่ออกและเก็บขี้ออกนะครับอันนี้คือเหตุผลที่เราจะต้องจัดลูกไก่เป็นล็อกๆแบบนี้ครับ เกษตรกรทุกท่านครับ ข้อมูลที่ให้ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจากประสบการณ์จริงนะครับ H T Fram ของเราได้ทำการเลี้ยงไก่เมื่อเดือนมีนา เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามปัจจุบันก็เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับเราได้ศึกษาและทดลองวิธีการอนุบาลลูกไก่ มาอย่างเอาจริงเอาจังนะครับในช่วงแรกในช่วงแรกเราเองซื้อลูกไก่เข้ามาอนุบาลนะครับก็เจอปัญหาซื้อมาห้าร้อยตัว เสียไปสองร้อยกว่าตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการทดลองและศึกษาอย่างจริงจังจนสามารถค้นพบได้ว่าการอนุบาลลูกไก่นั้น มีปัจจัยหลักๆเพียงแค่สี่ข้อดังที่กล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดนะครับถ้าคิดจะ เลี้ยงลูกไก่นะครับไม่ต้อง เสียเวลาไปศึกษาหาความรู้นะครับสูตรสำเร็จสำหรับ H T Fram ที่ได้ เพิ่มเติมหรือแนะนำให้วันนี้เป็นสูตรที่สามารถปฏิบัติจริงทำจริงและก็ได้ผลมาแล้ว สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงลาทุกท่านไปก่อนคลิปต่อไปเราจะมา เพิ่มเติมแนะนำหรือให้ความรู้หรือแลกเปลี่ยนความคิด ในเรื่องของการ ขุนไก่ เพื่อ จำหน่ายต่อไป โดยการขุนไก่อายุตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป สวัสดีครับ